สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมทำลายโลก วันนี้เราจะมาทำลายประเทศไทยเป็นประเทศ
ไม่สงสารประเทศไทยหน่อยเหรอ
แรกนะครับทุกคน นี่ไงเจอแล้วประเทศไทย นี่ ตรงนี้เลย อันนี้คือ missile เหรอ อุ้ย อะไร เฮ้ย ดีอย่างเงี้ย เฮ้ย มา missile ทำลายโลกโจมตี อุ้ยมีดวงจันทร์ โอ้
หมดกันประเทศไทย
อันนี้คืออะไรอะ ลองปล่อยไปที่ดวงจันทร์ โอ้โลกเละเลย ไม่เหลือซาก อันนี้คืออะไร เนี่ยอยากรู้ว่านี่คืออะไร อุ้ย อ้าว มันยังไปไม่ถึง ไปเลย ระเบิดเวลา โอ้ ตอนนี้โลกไม่เหลือซากแล้ว มาเจอดาวเทียม เฮ้ย แล้วก็อันนี้ด้วย อะไรหนี เฮ้ย อันนี้อะไรอะ โอ้ อือ อือ ทำโดนัทก่อน ดวงจันทร์ยังไม่โดนเลย ดวงจันทร์ยังไม่พังทลาย ดวงจันทร์ไปยัง ดวงจันทร์ยังไม่ไป ปรับหลังลำแสงใหญ่ๆเลยทุกคน สีชมพู อุ้ยดวงจันทร์หายไปแล้ว โลกนี้จะไม่ไหวแล้วนะทุกคน เราจะต้องไปอีกโลกหนึ่ง มันมีอีกโลกหนึ่งอะ เคยเห็นอยู่ เฮ้ยโลกอะไร อันนี้โลกอะไรอะ โว้เป็นรูเลย ทำโดนัท ทำโดนัท เคยได้ยินว่า เอ้ย
ทุกคน นี่มันคือชิบะปล่อยเลเซอร์ชัดๆเลย
อืม โอ้โห ฝีมือมาทั้งนั้น อืม มันเหมือนมันมีตัวหนึ่งที่ขี่ได้ทุกคน นี่ไงขี่ได้ด้วย โอ้ ข้าคือมังกรที่มันอยู่ในอวกาศแต่ข้าไปอยู่ในโลกทำไมวะ อวกาศนี่ ว้าวทุกคนเราจะเจาะทะลุโลกใบนี้ไปเออ ตุยแล้วเป็นไง มันเป็นนี่เอ้ยอันนี้อะไรอะ ไซตามะ นี่ไซตามะนี่ว่าลองดูดูดิ เราจะมาดูไซตามะนะครับ โอ้
มันเอาจริง
ล้น ไอ้ล้น โฆษณาอีกทุกคน ไอ้ล้นไอ้ล้นนี่โคตรโหดเลย
เขาไม่ใช่ไอโรนธรรมดา แต่เขาคือ คือไซตามะ ตืดดืดตืดดืดตืดดืด วันพาน
เลยไอ้ล้น เราจะเอาโลกโลกที่มันแบบมีโล่อะเคยเห็นอยู่ แต่มันยังไม่ปลดล็อกทุกคน แล้วงั้นเราก็เล่นด่านนี้ไปก่อนละกันนี่มีด่านให้เล่น ดาวพฤหัสบดีดาวแก๊สยักษ์ ดาวนี้ทำลายยากมากเพราะว่า ดูกันว่าแมลงวันทำอะไรได้ไหม มันไม่นำใจทุกคนมันต้องนี้ โอ้ เหล่าแมลงวันทั้งหลายโจมตีดาวพฤหัส โอ้แหลก แหลกทุกคนแหลก แหลกเลย โอ้โหแหลกแหลกจริงโอ้โห แมลงวันเอาไว้เครื่องเราแหลกได้ทุกคนนี่ อะไรอะ ลองโจมตีไปดิ อ่ะมันก็ระเบิดเอ้ยนั่นดวงจันทร์ดาวพฤหัส มันมีดวงจันทร์เยอะมาก มันเบาไปทุกคนมันอัปเกรดได้ก็ต้องอัปเกรด เอาสีส้มสีส้ม สีส้มใช่ไหมเอาสีอะไรก็ได้ช่างมัน ปังโอ้โห
ก่อนอัปเดตแรงเท่าขี้มด หลังอัปเดต แรงเท่าระเบิดนิวเคลียร์เลย
โหอึ้งอ่ะ ทะลุ เฮ้ยฮะ มันฟื้นฟูตัวตัวเอง ไม่ทันฉันหรอก อันนี้ทำอะไรไม่ได้ครับทุกคนเราต้องเอ้ย อืมอืมอืม อืมอืม ยิงเบามาก อู้ ยิงเปล่าซัดเปล่าโอ้พวกยิงกันเอง ข้างล่างโดนยิงเราโดนยิงข้างล่าง โดนลุมอ่ะ โอ้ตีแล้วทุกคน มาแล้วเราไม่ใช้นี่แล้ว เราจะยิงใส่พวกพ้องของตัวเองนะทุกคน มันยิงแล้วอะเมื่อกี้เนี้ย
พลังขึ้นเตา สถานฟ้า
ดาวเริ่มแดง ไม่หนำใจมันยังไม่หนำใจ นี่ดาวสถานฟ้านี่ว่า เราลองปกป้องดาวพฤหัสดูทุกคนแล้วให้ไอ้พวกเนี้ย มันยิงมันยิงแบบรัวมาก เฮ้ยป้องกันดาวพฤหัส ทำอะไรไม่ได้ ต่อต้านมัน ทำอะไรไม่ได้ทุกคนนี่ดูดู เราใส่ไปเลยเราใส่ไปยับดาวพฤหัสเป็นดาวที่ฟื้นฟูตัวเองได้นะ ในเกมนั้นไม่ของจริงไม่รู้ไม่เคยทำลายมัน อะไรมันแดงมายังอะ อ๋อมันโดนกันเอง เออเราไม่โดนกันเองทุกคน อ่า ด้านนี้เป็นด้านที่กำแพงหนาที่สุด ยิง ยิง ยิงยิงยิง ยิงยิงเราอะ มามันไม่น่าใจเลยทุกคน บางครั้งก็ยังไม่โดนทำลายอยู่ดี
พลัง คือเต่า สถานฟ้า
นี่ เยอะเลยเลยโอ้โห โอ้ ยังไม่ระเบิดทุกคน อ้าว สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับคนที่ชอบทำลายโลกทุกคน